สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอปเปิลจะถ่ายรีวิวเห็ดให้ดูนิดหน่อยนะคะ วันนี้แอปเปิลไปป่ามาค่ะ แล้วก็ได้มาได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆ ดู อันนี้เห็ดเผิ้งคาม เห็ดเผิ้งขาลายนะคะ วันนี้เห็ดเผิ้งขาลายดูนะคะ เห็ดเผิ้งขาลายแอปเปิลได้ไอ้ตัวอ้วนมากเลย เห็นไหมคะ เขาอ้วนมากนะคะ ดู เขาอ้วนมากค่ะ แล้วอันนี้เป็นตัวใหญ่แล้วนะคะ นี่ตัวเล็กนะคะ เห็นไหมคะ เราดูความอ้วนของเขาตัวนี้ อ้วนมาก พอดีฝนลงเม็ดมาเขาก็เลยได้โอกาสนะคะ <coughs> เลยอ้วนกันใหญ่ค่ะ และแอปเปิลได้ไอ้ขาใหญ่ตัวนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดูความใหญ่โตของเขานะคะ ดู เทียบกับอะไรดี ถ้าหน้าแอปเปิลกับหน้าเท่ากันเลยนะคะ เห็ดกับหน้าคนนะคะ ดูเพื่อนๆ นี่แหละมันทำให้คนหยุดไม่ได้นะคะ ต้องไปหาเขานะคะ เพราะว่าความใหญ่โตของเขาและความอร่อยของเขา อันนี้ได้ที่หนึ่งนะคะ ฮันนี่บันนะคะ แล้วว่าเห็ดเผิ้งขาใหญ่ เห็นไหมคะ เขาใหญ่มากค่ะ วันนี้แอปเปิลได้มาสามตัวนะคะ แล้วก็มีตัวเล็ก <coughs> แล้วก็มีตัวนี้ใกล้จะวายแล้ว และอันนี้เป็น <coughs> เห็ดขอนสนนะคะ ซึ่งตัวใหญ่มากเหมือนกันนะคะ เห็ดขอนสนหรือว่าฮันนี่ฟังกี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาใหญ่ขนาดไหน อันนี้ลวกน้ำเทน้ำทิ้งน้ำแรกแล้วก็ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะ เห็ดขอนสนนะคะ ที่จริงแอปเปิลคิดว่าเห็ดขอนสนออกแล้วเห็ดอื่นจะไม่ออก แต่ผิดค่ะ วันปีนี้นะคะ เป็นแปลกๆนะคะ กลายเป็นว่าไอ้ขาใหญ่ยังออกอยู่นะคะ ไอ้แอปเปิลได้มา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งเนยนะคะ เห็ดเผิ้งเนยจะแข็งๆ น่าอร่อยค่ะ ดูอ้วนเหมือนกันค่ะ ดู เห็ดเผิ้งขาลายนี่อ้วนมาก ดูได้ตัวนี้มาเขาอ้วนมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดเผิ้งเขาเรียก บ้านเราเรียกเห็ดเผิ้งคามนะคะ เพื่อนๆดู วันนี้ได้เยอะนิดหน่อยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครไปนะคะ แต่ถ้าวันไหนมีคนเก็บแล้วก่อนหน้าเรา ถ้าเราไปเราจะไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ต้องดูเวลาด้วยจะไปเก็บเห็ด บางคนนี่ไปทุกวันนี่มันไม่มีค่ะ เสียค่าน้ำมันรถเฉยๆ ถ้าไปแล้วเราต้องได้คุ้มนะคะ นี่เป็นได้เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับแอปเปิล แต่ไอ้ขาใหญ่นั่นนะ ดีใจมากๆเลยได้ไอ้ขาใหญ่นะคะ <coughs> ให้เพื่อนๆดูเต็มตา ถ้าเทียบกับอันอื่นๆนะคะ ดูความใหญ่โตของเขา สมมติว่าเขาวางอยู่อย่างนี้ และแอปเปิลไปเจออย่างนี้ โอ้ รีบขอบคุณที่มันออกให้เรานะคะ ดู ดูเพื่อน นี่เป็นกะละมัง ดูความใหญ่โตของเขา ถ้าเทียบกับไอ้เห็ดขอน เดี๋ยวเอาอะไรมาตั้งให้เพื่อนๆ ดู นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ดู มันทำให้เราหยุดไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ดูความใหญ่โตของเขา เห็นไหมคะ เต็มค่ะ เต็มโทรศัพท์ <laughs> เต็มหน้าจอนะคะ เขาใหญ่มากนะคะ อันนี้แอปเปิลไม่เคยได้ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน นี่เป็นอันอื่นๆ ก็ใหญ่เหมือนกันแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่อันนี้ใหญ่โตมโหฬารนะคะเพื่อนๆ เลยอยากจะทำวิดีโอให้เพื่อนๆ ดู อยากจะโชว์นิดหน่อยว่างั้นเถอะ <laughs> เลยได้เกาลัดเม็ดเดียววันนี้ เพราะว่าไม่ทันตัวกระรอกนะคะ ตัวกระรอกกินหมดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมว่าแอปเปิลได้เยอะวันนี้ ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะคะ ได้เยอะมาก นี่แหละค่ะ พอหามาแล้วก็เลือกเห็ดอันไหนเป็นอันไหนนะคะ แยกกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นแอปเปิลก็จะล้างแล้วก็ต้มแล้วก็เอาแช่แข็งไว้นะคะ กินเป็นบางส่วนค่ะ ไม่ได้กินหมดนะคะ ส่วนมากจะแช่แข็งไว้กินวันหน้านะคะ อันนี้ฟุงเกอร์อันใหญ่มาก อันนี้เขาเรียกว่าฮันนิบัลนะคะ ไอ้อ้วนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ฮันนิบัล ฮันนิบัล ดูความอ้วนของเขา อ้วนสุดๆ สุดๆ ความอ้วนเห็นไหมคะเพื่อนๆ ส่องไกลๆ หน่อย ส่องไกลๆ หน่อย เพื่อนๆ จะได้เห็นนะคะ <laughs> เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะเพื่อนๆ ว่าเราเคยได้ไอ้ขาใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใหญ่มากจริงๆ นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขอจบกับไอ้ฮันนิบัลตัวใหญ่ๆ นี้นะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่มาชมวิดีโอของแอปเปิล บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกับไอ้ขาใหญ่นะคะ